คนโบราณถวายทานครั้งใดเวลาถวายใจใสสุขใจทั้งสามการทั้งก่อนหลังขณะทำบุญช่างเหมาะสมทำใจใสสูงส่งยังกะวงพระจันทร์ นั่นคือสิ่งที่นักสร้างบารมีใจใสทำความดีมาสร้างบุญกฐินกัน
ขอเชิญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสมทบทุนสร้างรั้วรอบวัดทอดณวัดหัวทุ่งตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองกำหนดงานวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับแรมสี่ค่ำเดือน สิบเอ็ด ตั้งองค์กฐินณวัดหัวทุ่งวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับแรมห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิกาประกอบพิธีถวายผ้ากฐินเสร็จแล้วขอเชิญผู้ร่วมงานทุกท่านรับประทานอาหารพร้อมกันเป็นอันเสร็จพิธีคุณพยอมพงโพคุณประถินชาวเขาดินประธานทอดกฐินพร้อมด้วยชาวบ้านวัดหัวทุ่งร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ไม่มีประมาณกฐินมหากาลทานสร้างทุกสิ่งสืบสานพุทธศาสนา